สวัสดีครับ ผมอาจารย์โตนะครับ ผมมีเหรียญบาทตราครุฑ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ความสวยงาม ผมเห็น ผมเห็นเขาหากันจังเลยที่ผมมีครับ ใครสนใจอยากจะได้ติดต่อมาได้นะครับ สภาพ ดีเยี่ยมเก็บสะสมไว้ เห็นไหมครับ สิ่งที่พวกท่าน แสวงหาเลยเหรียญนี้ เนี่ย ผมโคโตนะครับหรืออาจารย์โตครับทหารพรานยอดชายนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สาม แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สาม แปด เหรียญบาทตราครุฑนะครับ สวยงามครับ สภาพเยี่ยม ส่วนมากก็จะมีเหรียญห้าครับ แต่นี่เหรียญบาท สวยงาม นะครับ ผมมีเหรียญหลายขนาดเยอะแยะเลยติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ